น้าบ่าวทนเนาะพี่น้อง น้าบ่าวทนลาวเป็นเจ้าของงัวแหละ ลาวมาหาเนาะพี่น้อง พ้อแล้วกะเอิ้นอันนั้นมาโลด เอิ้นอ้ายป้อม อ้ายเจ้ามาโลดว่ะ มายิงกินโลดเนาะ ลาวบอกเนาะพี่น้อง ค่ำเลยพี่น้อง อันนี้คือมื้อที่ 3 แล้วพี่น้องเนาะ กำลังสิค่ำเนาะพี่น้อง กะสิมาเว้าเรื่องงัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนอันหว่างเพลนี่ หว่างเพลนี่กะน้าบ่าวทนเนาะพี่น้อง น้าบ่าวทนลาวเป็นเจ้าของงัวแหละ ลาวมาหาเนาะพี่น้อง เพราะว่าไปบอกลาวมื้อแลงวานนี้หั่น บ่แม่นแลงดอก แต่เพลพู้นแหละ กะไปบอกบ่แม่นเจ้าของงัวเนาะ งัวหั่น บัดนี้คนเลี้ยงงัวหลายพี่น้อง ก็เลยบ่จักงัวไผงัวไผ ก็เลยไปบอกเขาว่า ตอนแรกนะเขาว่างัวเขา แต่ว่าเขาไปนำงัวแหละ เขาพ้อคบ งัวเขาคบ เขาก็เลยมาบอกว่าบ่แม่นเนาะ มันก็เลยค่ำพี่น้อง มื้อวานนี้ ที่จริงอะเป็นงัวน้าบ่าวทนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวอยู่ในบ้านนี่แหละ นาลาวก็บ่ไกลปานใด ประมาณ 2 กิโลเนาะ จากนี้ไป ไปบอกลาว ลาวก็ฮู้เนาะ ลาวว่ามื้ออื่นเช้าเด้อ มื้อวานนี้แหละ ลาวมาบอกเนาะพี่น้อง ลาวว่าคันพ้อแล้วจับโลดเด้อ จับแล้วก็ฆ่าเลย ยิงกินเลย ลาวบอก ลาวก็เมื่อยแล้ว ลาวว่างัวโตนี้นะ งัวเถิกโตเดียวนี่แหละ ลาวว่า ความมันดื้อ ลาวว่าลาวเองก็ยังเอาบ่อยู่เนาะพี่น้อง เจ้าของงัวแหละ ลาวว่าลาวเองก็ยังเอาบ่อยู่ มีแต่ว่าเฮ็ดพูดโลด แล้วก็แบ่งกันกินเฮา ลาวว่า แบ่งนี่แหละ อันชาวบ้านนี่แหละ ผู้ใดที่มันไปกินกล้าไผก็กินสวนไผ กล้าไผ ข้าวไผก็แบ่งกันกิน ลาวว่า ลาวก็เมื่อยแล้ว ลาวว่า มีแต่ว่าพ้อแล้วก็เอิ้นอันนั้นมาโลด เอิ้นอ้ายป้อม อ้ายเจ้ามาโลดว่ะ มายิงกินโลดเนาะ ลาวบอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าลาวมาบอกแต่เช้าพู้นแหละ ก็เลยบ่พ้อตอนนี้ แต่ว่ายังบ่พ้อพี่น้อง แต่ว่าหว่างเช้าเขาว่ามันมาเฝ้าอยู่ในหน้าประตูคำแสงเนาะ มันบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง งัวโตนี้นี่ มันมาเฝ้าอยู่หน้าอันนี้แหละ หว่างเช้านี่ คำแสงผัดตื่นสวยแน่ ประตูเขาก็บ่ค่อยอัดพี่น้อง เห็นบ่นี่ ประตูอันฮั้วคำแสงนี่ เขาเที่ยว ทางก็จ่งให้เที่ยวได้พี่น้องเอ้ยนี่ ให้เที่ยวผ่านา ผ่าอันสวนคำแสง ผ่านาคำแสงนี่ จ่งให้เที่ยวคักแน่ได๋ ประตูก็เฮ็ดให้คักแน่ เฮ็ดให้ปิดเปิดคักแน่นี่ นี่ นี่ สุกไปปิด สุกไปเปิด แต่เขาก็บ่ยอม บ่ยอมปิดเปิดให้พี่น้อง ความแบบเขามักง่ายพวกอันนี้กะ พวกเที่ยวกะพี่น้อง จักหน่อยเว้ายากหลายนี่ คำแสงนี่ ปิดตายเลยนี่ เอาตะปู เอาเหล็กหมากจับมาตอกติด ปิดตายเลยซะ เที่ยวก็ให้เที่ยว แต่ว่าประตูบ่อยากปิดให้พี่น้องเอ้ย มักยากหลายเนาะ ข้าวคำแสงก็เบิดบักหลายมัน ไคแต่ว่าข้าวบ่ทันได้ฮอดแบบว่า คันที่ว่าหลกดำได้เนาะพี่น้องเนาะ กล้ามันยังประมาณกลางๆ เนาะพี่น้อง กล้าคำแสง มันก็เลย มันสิฟื้นฟูไวหั้นนะ มันสิยาวขึ้นอีกไวเนาะ มันยังสิยาวขึ้นอีกเนาะ ก็เลย ก็ไคแน่ว่าซั่นซะ ถ้ากล้ามันแก่โตไปแล้ว เฮาสิไปถ้ามันยาวมันก็บ่ได้เนาะ พาพี่น้องมายามเบิ่งบ่วง หว่างเพลนี่เขาก็เห็นอยู่นี่แหละ อยู่ดอนตัวนี้แหละ คำแสงนำเท่าใดเทื่อแล้วยังบ่พ้อพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวเอาไปห่างเบิ่งทางพุ้นเนาะ ลาวสั่งให้ฆ่าเลยพี่น้องเนาะ แต่ฟังเบิ่งอีกตอนแลงนี่ คำแสงนำแหละพี่น้อง อยู่ป่าตัวนี้ นำแต่ก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย เจ้าของลาวก็หากะเมือหว่าง 4-5 โมง 4 โมง ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่า สิเข้า 6 โมง เจ้าของเขาก็เมือหว่างนี้แหละ 3-4 โมงนี่แหละ เจ้าของงัวเขา เขาก็มาเลาะนำเบิ่งนำกันอยู่นี่แหละ อันนี้ไม้ไล่ค้องตั้งแต่มื้อคืน เฮ็ดไม้ แล้วก็เฮ็ดบ่วงไล่ค้องเอา ไล่ค้องเอาในสวน เบิ่งมันกะ งัวกินห้ารอบเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่นำ ตัวเก่านำ สลับสับปนกัน เหลือเท่าใดก็เอาเท่านั้นเลยพี่น้อง เฮ็ดแนวใด กะมื้อนี้กะน้องรัฐหากะเข้าบ้านเนาะ ไปลัดเอาบ่าวสุกพี่น้อง บ่าวสุกเพิ่นสิมาหลิ้นนำ เพิ่นมาตั้งแต่สะหวันนะเขต มาตั้งแต่บ้านอันเจ๊อำมาลา เพิ่นไปดำนาเนาะ ไปหลิ้น ไปถ่ายคลิปหั้นแหละ เพิ่นสิมาแวะหลิ้นนำจักคืนสองคืนเพิ่นว่าเนาะ บ่าวสุกเนาะ ตอนนี้น้องรัฐเข้าไปลัดเอา มาค่ำแท้พี่น้องเอ้ย ว่าสิพาเพิ่นไปเอากุ้ง เอากุ้งขึ้นพี่น้อง กุ้งมันขึ้น กุ้งแม่น้ำเซแหละมันขึ้นเนาะ ว่าสิพาเพิ่นไปเอา แต่ว่ามาค่ำแท้ๆ ยังบ่ทันเห็นอยู่ปานนี้ ย้านบ่ได้ไปเด้ อื่นบ่ เดี๋ยวสิเอาไปห่างไว้อยู่ทางพุ้นเนาะ ทางมันเที่ยวออกเนาะ กับข้างประตู ตัดเป็นสองเส้น ນາບໍ່ທັນດຳພີ່ນ້ອງ ຄຳแสงນະ ມີແຕ່ຕັດຫຍ້າ ໃຊ້ຈັກຕັດຫຍ້າ ຕັດ ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ມັນກິນພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືມັນເຂົ້າມາກິນ. ອັນນີ້ຄືຕົ້ນເຂົ້າໂພດ ນີ້ ໄຄແຕ່ວ່າມັນບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ ເຂົ້າໂພດກະ ມັນກັດແລ້ວມັນກະຊິຂຶ້ນໃໝ່ຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ນີ້ ກິນເບິດເລີຍ ຂອງປູກ ນີ້ ມີແຕ່ຕົ້ນເຂົ້າໂພດເບິດເລີຍນີ້ ປູກ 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 ອັນນັ້ນຕົ້ນໝາກພິກ ຕົ້ນຫອມ ຕົ້ນເຕີຍຫອມ ມັນ ພຸ້ນ ມັນ ເຫັນບໍ່ ມັນຄำแสงຂຽວໆນະ ແມ່ນເບິດອະພຸ້ນ. ແຕ່ວ່າມັນ ງົວກິນມັນກໍຕາຍຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ດອກ ຕົ້ນໄມ້ລົ້ມທັບນຳ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. ຖ້າບ່າວສຸກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຄຳแสง ຈັກໜ່ອຍຄຳแสงຊິໄປເຮັດບ່ວງໄວ້. ບ່າວສຸກມາຄ່ຳແທ້ໆ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງສູ່ເພິ່ນກິນ ສູ່ບ່າວສຸກກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນນອນ ນີ້ກະບ່ອນຄำแสงນ້ອງລັດນອນ ເປັນເຕັນເນາະ ເຕັນສັ່ງໄປທົ່ວ ສັ່ງໄປນອນອັນນັ້ນແຫຼະ ກາງເຕັນ. ແຕ່ວ່ານີ້ບ່ອນຂ້ອຍນອນ ນີ້ບ່ອນຈັດໃຫ້ບ່າວສຸກເພິ່ນນອນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນນອນນີ້. ນີ້ມຸ້ງ ເອົາມຸ້ງ ເອົາຜ້າຫົ່ມ ເອົາໝອນມາ ອອກມາຕຽມປະໃຫ້ເພິ່ນ ຍາມເພິ່ນມາກໍກາງມຸ້ງນອນ. ກໍຊື້ໝໍ້ໄຟໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຄำแสง ພໍດີເງິນເດືອນອອກພໍດີເນາະ ເງິນເດືອນຢູທູບອອກພໍດີພີ່ນ້ອງ 200 ເທົ່າໃດວະ 280 ບໍ່ 280 ຫຼຽນພີ່ນ້ອງ ເງິນເດືອນຢູທູບອອກ ອອກວານຊືນ ກໍເລີຍຊື້ໝໍ້ໄຟໃໝ່ນະ. ດອກໄຟຍັງບໍ່ທັນມືດປານໃດເນາະ ມັນກໍຄືບໍ່ແຈ້ງ. ອັນນີ້ຊື້ໃໝ່ ນີ້ເອົາໄວ້ໄຕ້ທາງບ່ອນຈອດລົດ ຫຼືວ່າທາງທາງເຂົ້າມາເນາະ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນໄຕ້ເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ດອກນີ້ ດອກນີ້ກໍເອົາໝໍ້ໄຟລົດຈັກ ໝໍ້ໄຟລົດຈັກຄำแสง คำแสงຖອດອອກ. ອັນນີ້ກໍຄືສາກ ເອົາມາສາກເນາະ ສາກເຜົາ ອັນນີ້ສາກອັນໂຊລາເຊວພີ່ນ້ອງ ແຜງໂຊລາເຊວ ຕໍ່ມາ ຍາມກາງເວັນກໍຕໍ່ ມັນມີແສງແດດແລ້ວກໍຕໍ່ໃສ່ໝໍ້ໄຟເນາະ ຍາມກາງຄືນກໍຖອດອອກມາສຽບມາໄຕ້.
ດຽວຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຖ້າເບິ່ງນ້ອງລັດ ເພິ່ນໄປຮັບບ່າວສຸກຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ມາຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້. ຫວ່າງບ່າຍໆ ເພິ່ນວ່າ ກຳລັງຊິຕຽມ ກຳລັງຊິອອກມາຕັ້ງແຕ່ອັນບ້ານເຈ້ອຳມາລາເນາະ ຢູ່ໃສວະ ບໍ່ຮອດອັນນັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮອດຕົວເມືອງສະຫວັນນະເຂດ ບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເຊໂນເນາະ ເລີຍແຖວໆ ບໍ່ທັນຮອດຫຍັງ ປາກຊ່ອງ ອາຫານາກບໍ ຢູ່ແຖວໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເຊໂນດອກ ບ້ານເຈ້ອຳມາລາເນາະ. ເພາະວ່າຄຳແສງກໍເຄີຍໄປເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຕອນກັບມາຈາກອັນທົວ 18 ແຂວງ ອັນປະເທດລາວເຮົາເນາະ ຄຳແສງທົວຂອງປີກາຍ ຄຳແສງກັບມາກໍມາແວ່ເຈ້ອຳມາລາຢູ່ບ້ານເພິ່ນເນາະ ແມ່ນຄືນໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືສອງຄືນ ກໍບໍ່ຈື່ຄືກັນເນາະ ປະມານຄືນໜຶ່ງບໍ ຄືນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ເອົ້າ ມາແວ່ເພິ່ນ. ນີ້ກໍຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມເຄື່ອງຂອງ ຂອງຢາ ຄຳແສງກໍເຂົ້າໄປໃນບ້ານ ເອົາຜ້າຫົ່ມ ເອົາເສື່ອ ເອົາໝອນອີ່ຫຍັງມາຕຽມໃຫ້ບ່າວສຸກ ເພາະວ່າຢາກນອນບ້ານມັນກະບໍ່ຄັກ ເພາະຄຳແສງກະນອນນາແຕ່ໃດມາແລ້ວເນາະ ເປັນເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄຳແສງມານອນນານີ້ກະນອນແຕ່ດົນໆກັບນ້ອງລັດສອງຄົນນີ້ແຫຼະ. ຄັນຊິເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເມືອນອນບ້ານກະຈັກຈັ່ງໃດ ກະເທີນວ່າ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳ ກະໃຫ້ເພິ່ນມານອນນຳຢູ່ນາເລີຍຊະ ກະຕຽມບ່ອນໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ໃນເນາະ. ຖຽງກະບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດພີ່ນ້ອງ ຖຽງນາ ພໍໄດ້ຢູ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ຢູ່ ຢູ່ມາ ເພິ່ນມາຄ່ຳໂພດ ຊິຫາຂອງກິນຂອງຢາກກໍບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາເປັດຫາໄກ່ກໍບໍ່ທັນ. ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ຄັນເພິ່ນບໍ່ທັນກັບກໍມື້ອື່ນຈັ່ງຊິໄປຫາເອົາໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຕົ້ມສູ່ເພິ່ນກິນ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິເຮັດ ເອົາໄກ່ມາໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຊັ້ນຊະ ເພິ່ນຢາກເຮັດເມນູໃດ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິກິນເປັດບໍ່ ດຽວຊິໄປຫາເປັດມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ວ່າຊິຊວນເພິ່ນດຳນາ ເພິ່ນວ່າ ເອີຍ ບໍ່ດຳ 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 ຂ້ອຍຊິເມືອ ເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍຊິໄປແວ່ເຈົ້າຄາວໜຶ່ງ ບ່າວສຸກ. ອັນນີ້ກໍວ່າຊິພາເພິ່ນລົງໄປເອົາກຸ້ງຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງ ມັນຊິຂຶ້ນຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຍາມຄ່ຳໆ ກຳລັງຄ່ຳນະ ປະມານ 6 ໂມງ 6 ໂມງນີ້ພໍດີມືດ ກຸ້ງມັນຊິຂຶ້ນມາໄຕ່ນຳກ້ອນຫີນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າຊິພາເພິ່ນໄປເອົາກຸ້ງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາຄ່ຳແຮງອີ່ຫຼີນີ້ ຢ້ານບໍ່ທັນ ເຜື່ອເພິ່ນຊິມາມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງ ຕຽມກຽມນັ້ນກຽມນີ້ ຢ້ານມັນບໍ່ທັນເນາະ ກໍເລີຍອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປມັ້ງ. ຖ້າເບິ່ງແຫຼະ ຖ້າເພິ່ນມາໄວກໍໄປ ເພາະວ່າເຄື່ອງຂອງເຮົາກໍຕຽມໄວ້ແລ້ວນະ ພວກແນວສອນແນວອີ່ຫຍັງເນາະ ພວກແຍງ ພວກອີ່ຫຍັງກໍຕຽມໄວ້ແລ້ວເນາະ.
ໄຟໂຄມກໍຕຽມໄວ້ເບິດເລີຍ ຖ້າເພິ່ນຫັ້ນນະ ເພິ່ນມາຊ້າກໍວ່າໄດ້ໄປເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ວ່າຕິດຕາມມານຳກັນເນາະ ຄຳແສງຊິອັນນັ້ນເບິ່ງເນາະ ຄັນວ່າໄດ້ ຄັນໄດ້ຈັບງົວ ຫຼືວ່າໄດ້ຂ້າງົວກໍຊິໄດ້ອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍວ່າ ໂອ້ຍ ຄຳແສງ ມັນບາບ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ມັນບາບ ມັນຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຄຳແສງບໍ່ໄດ້ຂ້າ ຄືຄລິບກ່ອນຄືກັນ ຄຳແສງບໍ່ໄດ້ອະທິບາຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ກໍຄືຄລິບທີ່ຄຳແສງລົງ ມາເພຍ ຫຼືວ່າກ້ອຍເນື້ອງົວເນາະ ຄລິບນັ້ນຫາເປັນຄອນເທັນເດີ ຄຳແສງບໍ່ໄດ້ອະທິບາຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຊື້ຊີ້ນມາແຕ່ຕະຫຼາດໂລໜຶ່ງ ກໍເອົາອອກມາເຮັດນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍຖ່າຍວ່າ ຂ້າງົວເຂົ້າສວນ <laughs> ເພາະວ່າງົວມັນກໍເຂົ້າສວນດຸນະ ກໍເລີຍຖ່າຍຫຼິ້ນໆຫົວໆ ເພື່ອຄວາມບັນເທີງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ຄຽດບໍ່ວ່າກັນເດີ. ອັນນີ້ກໍເຂົ້າສວນ ກໍເຈົ້າຂອງເຂົາກໍມາບອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຂອງເຂົາກໍມາບອກວ່າໃຫ້ຈັບໂລດ ໃຫ້ຂ້າກິນໂລດ ຍິງກິນໂລດເນາະ ແລ້ວກໍມາແບ່ງພູດກັນກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ແບ່ງກັນກິນເນາະ ຊີ້ນ ເຈົ້າກໍເສຍຫາຍລາວວ່າ ບ່າວກໍບໍ່ຈັກຊິເຮັດຄືກັນລາວວ່າ ກໍເລີຍຕົກລົງກັນພຸ້ນນະ. ແຕ່ວ່າງົວຍັງຈັບບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ. ຫວ່າງເຊົ້ານີ້ເຂົາເຫັນ ຍັງວ່າ ເຂົາເຫັນ ເຂົາມາບອກຫວ່າງເພນນີ້ແຫຼະ ເຂົາບອກຄຳແສງວ່າງົວທີ່ເຈົ້າຫາຫາ ມັນວົນໆຢູ່ແຖວໜ້າປະຕູ ແຖວໜ້າຮົ້ວເຈົ້າເດີ ຫວ່າງເຊົ້າ. ແຕ່ວ່າຄຳແສງຕື່ນມາບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຄຳແສງນຳເບິ່ງໃນດອນນີ້ກໍບໍ່ເຫັນເນາະ. ແຫ້ວກໍໃສ່ໄວ້ ເຈົ້າຂອງເຂົາກໍມາໃສ່ແຫ້ວໄວ້ເບື້ອງນັ້ນ ຄຳແສງກໍໃສ່ໄວ້ເບື້ອງນີ້ ເຂົາກໍໃສ່ໄວ້ສອງສາມບ່ວງ ໃສ່ໄວ້ຢູ່ໃນເນາະ ແຕ່ວ່າຄຳແສງເລາະເບິ່ງກໍບໍ່ເຫັນເນາະ. ໄລ່ຈັບມື້ຄືນນີ້ ໄລ່ຈົນເມື່ອຍ ຈົນມັນອອກແຕ່ສວນ ຈົນມັນອອກແຕ່ຮົ້ວ ມັນອອກຈົນເມື່ອຍກໍຍອມພີ່ນ້ອງ ຈັບມັນບໍ່ໄດ້ ມັນປົບເຂົ້າປ່າ. ກະເດິກໆມາກໍໄປລອຍກິນເຂົ້າອ້າຍອີກ ຕະກ້າ ໄປເຂົ້າກິນຕະກ້າເຂົ້າອ້າຍຢູ່ຖຽງນາ ອ້າຍຄຳແສງຢູ່ພຸ້ນ ປະມານ 600-700 ແມັດເນາະ ເກືອບໂລ ຖຽງນາຂ້າງດອນເບິ່ງນະ ມັນໄປລອຍກິນກ້າເພິ່ນ. ຖ້າຕິດຕາມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນໄດ້ຈັບກະ ໂອ້ຍ ໄດ້ຊີ້ນແຫ້ງຍ່າງຫ້ອຍເຮັດເນື້ອແດດດຽວຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນໄດ້ຈັບໄດ້ຜູກໄດ້ຂ້າກິນກະ ຄຳແສງກໍບໍ່ກ້າດອກຊິໄປຂ້າເນາະ ຄຳແສງກໍເວົ້າຫຼິ້ນຊື່ໆຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຈົ້າຂອງເຂົາພຸ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າໃຫ້ອ້າຍລາວພຸ້ນແຫຼະເປັນຄົນຂ້າ. ຄຳແສງກໍຊິຄົວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເນາະ ຖ້ານ້ອງລັດກັບບ່າວສຸກເພິ່ນບໍ່ເຫັນອອກມາຈັກເທື່ອ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍເດີ. ຂອບໃຈອ້າຍເອື້ອຍທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.